น่าจดจำ Lamborghini ฉลองผลิต Aventador คันที่ 10,000 ซึ่งถูกจองโดยคนไทย ความสำเร็จของ Lamborghini ครั้งนี้คือการผลิต Aventador ครบคันที่ 10,000 ในโรงงานแซนอางาตะ โบโลนีสและคันที่ 10,000 นี้มันคือ SVJ Roadster ที่มาในสี Grigio Acheso สีเทาตกแต่งภายในแบบ Rosso Mimir สีแดงและที่สำคัญไปกว่านั้นรถคันนี้กำลังจะถูกส่งมอบให้ผู้ครอบครองชาวไทย สำหรับเจ้า Aventador SVJ Roadster คันนี้เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพจากเครื่องยนต์ 6.5 ลิตรกำลัง 759 แรงม้า 566 กิโลวัตต์ และแรงบิด 531 ปอนด์ฟุต 720 นิวตันเมตร จับคู่กับระบบส่งกำลังเกียร์บ็อกซ์ 7 สปีด ขับเคลื่อน 4 ล้อทำความเร็ว 062 ไมล์ต่อชั่วโมง 0100 กิโลเมตร ชมใน 2.9 วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 217 ไมล์ต่อชั่วโมง 350 กิโลเมตร ชม จุดเริ่มต้นของ Aventador นั้นย้อนกลับไปเมื่อปี 2011 ทางค่ายตัดสินใจนำโมเดล LP7004 Coupe เข้าสู่สายการผลิตและตามมาติดๆด้วยรุ่น Roadster ในเดือนพฤศจิกายนปี 2012 จากนั้นไม่นาน Aventador J ได้ปรากฏตัวขึ้นที่เจนีวามันคือสปีดสเตอร์ที่มีกำลังกว่า 690 แรงม้า 515 กิโลวัตต์ ความเร็วสูงสุดมากกว่า 186 ไมล์ต่อชั่วโมง 300 กิโลเมตร ชม การเดินทางในครั้งนี้ยังคงดำเนินต่อ Lamborghini เปิดตัว Aventador S ออกมาในปี 2016 ด้วยการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ ระบบช่วงล่างกันสะเทือนที่ออกแบบใหม่ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V12 กำลัง 730 แรงม้า 544 กิโลวัตต์ และล่าสุด Aventador SVJ ได้ถือกำเนิดมาพร้อมกับการทำลายสถิติใหม่บนนูบูกริงที่สามารถวิ่งได้ในระยะทางที่ยาว 16.5 ไมล์ 26.6 กิโลเมตรใน 6 นาทีและ 44.97 วินาทีโดยซุปเปอร์เวโลโจต้า SVJ มีเป้าหมายการผลิตในจำนวนจำกัดเพียง 900 คันในขณะที่รุ่นพิเศษอย่าง SVJ 63 นั้นมีเป้าการผลิตเพียง 63 คันในรุ่นคูเป้และ 63 คันในรุ่นโรดสเตอร์